สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวิรุรากับเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นการจับประเด็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดแรกครับ เย้ กลับมาแล้วฮะ โอ้โห หลังจากที่รอคอยกันมาหลายเดือน พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาสร้างความครื้นเครงให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็แน่นอนครับ คอนเทนต์ที่เป็น character ที่โดดเด่นของทาง Eka Channel ก็คือการจับประเด็นก่อนเกมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเพราะว่ามีหลายคู่ที่เราต้องโฟกัสกันด้วยตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์และจันทร์ สิ่งที่แตกต่างในวันเสาร์อาทิตย์และจันทร์ก็คือแม้ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ มีแฟนบอลนะครับเข้าไปสู่ในสนามได้ แต่ในเรื่องของการถ่ายทอดสด ลิขสิทธิ์ทีวีนะครับบอกเลยว่าพวกเขาจัดหนักจัดเต็มให้กับคอบอลอย่างเราครับเสาร์อาทิตย์จันทร์ แบ่งกันไปเลยคนละเวลานะครับอยากจะดูคู่ไหนสามารถดูได้เลยในคู่คู่นั้นนะครับเราก็จะมาโฟกัสกันที่เรื่องนี้นะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับ ว่ากันถึงคู่แรกกันก่อนนะฮะประเด็นของเราก็คือฟูลแลมกับอาร์เซนอลคู่นี้เตะเร็วคู่แรกของวันเสาร์ครับฟูลแลมเป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแล้วทีมอาร์เซนอลเนี่ยก็คือทีมแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์พวกเขาเอาชนะทางลิเวอร์พูลได้ ซึ่งแน่นอนครับเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กนั่นเองนะครับทีนี้ประเด็นที่เราต้องจับตาคือเรื่องของหลังบ้านสำหรับปืนใหญ่ครับไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายสำหรับแฟนบอลเดอะกันเนอร์สนะครับเพราะว่าดาวิดลุยส์กองหลังตัวเก๋าชาวบราซิลมีอาการบาดเจ็บฮะโดยที่เขาเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณคอทำให้หมดสิทธิ์ครับในเกมนัดเปิดสนามที่ไปเยือนฟูลแลมที่กระท่อมน้อยซึ่งประเมินผลดูแล้วเนี่ยดาวิดลุยส์จะพลาดประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะฮะเพราะว่าบทที่จะดีเขาดีแบบโอ้โหอย่างน่าตกใจแต่บทที่จะร้ายนี่เขาก็ เล่นแย่แบบน่าใจหายเหมือนกัน แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นฤดูกาลที่ดาวิดลุยส์มีความผิดพลาดบ่อยครั้งครับอาจจะเล่นดีในช่วงหนึ่ง แต่ก็ยังขาดความสม่ำเสมอ ทีนี้เมื่อไม่มีดาวิดลุยส์ครับไม่ใช่แค่เกมกับฟูลแลมเท่านั้นเกมที่ต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลเกมที่ต้องรับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมที่ต้องเยือนเลสเตอร์ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยดาวิดลุยส์จะไม่อยู่ในสนามครับดังนั้นมิเกลอาร์เตต้าก็จะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับ แต่ไม่ใช่เรื่องห่วงและเพราะว่าปีนี้ อาร์เซนอลเขามีวิลเลียมซาลิบาครับ กองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสครับที่ไปดึงตัวมาจากแซงเอเตียน แล้วก็ได้ประเดิมอุ่นเครื่องไปแล้วนะครับ ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มิเคลอาร์เตต้าก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับวิลเลียมซาลิบาได้เล่นแทนทางดาวิดลุยส์ครับ ซึ่งเขานะครับจะขยับไปยืนทางกองหลังฝั่งขวา แล้วก็จะมีทางด้านร็อบโฮดิ้งอีกคนหนึ่งที่มิเกลอาร์เตต้าค่อนข้างที่จะประทับใจในฟอร์มการเล่นในช่วงปรีซีซั่น ยืนปักหลักตัวกลางและด้านซ้ายก็จะเป็นทางคิวแอนเชียนี่นะครับแบ็กซ้ายที่จะหุบเข้ามายืนเป็นกองหลังฝั่งซ้าย ในขณะที่วิงแบ็กด้านซ้ายก็จะเป็นบูกาโยซาก้าวิงแบ็กด้านขวาก็จะเป็นเอ็กตอร์เบเยรินครับนี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาการขาดดาวิดลุยส์ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย และก็รวมไปถึงการที่วิลเลียมซาลิบาจะได้ประเดิมในเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนั้น เขาจะสามารถสร้าง Impact ภายในทีมได้หรือไม่ อันนี้ต้องจับตาดูนะครับ ส่วนทางฝั่งของฟูลแลมนั้น ว่ากันว่านะครับทางฟูลแลมเนี่ย จะเปิดโอกาสให้อัลฟงส์อาเรโอลานะครับซึ่งเป็นนายทวารที่เพิ่งดึงตัวมาจากเปแอสเช ในรูปแบบของการยืมตัวออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่งทันทีครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเพิ่งเซ็นกันมาเมื่อวันที่ผ่านมาครับ แต่ฟูลแลมบอกว่าเดี๋ยวจะใช้อัลฟงส์อาเรโอลาไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องการซื้อประสบการณ์นายประตูคนนี้มีตุรกีทีมชาติฝรั่งเศสครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร แล้วสกอตต์ปาร์เกอร์เองก็คาดหวังว่า อาเรโอลาจะสามารถต้านทานแนวรุกของอาร์เซนอลได้นะครับ ทีนี้ มุมมองของสื่อต่างประเทศเขามองว่าคู่นี้เนี่ย เรื่องของคุณภาพ อาร์เซนอลเหนือกว่าฟูลแลมอย่างชัดเจนครับ แล้วตัวผู้เล่นเองก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดี แล้วในช่วงผลงานหลังๆของอาร์เซนอลเองก็อยู่ในเส้นกราฟที่พุ่งขึ้นตลอดนะครับ แล้วก็มิเคลอาร์เตต้าเองก็รู้ในการที่จะเอาชนะในคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมกลางหรือทีมเล็ก เรียกได้ว่าเขามีกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่ง แล้วดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลอยู่ในช่วงขาขึ้นกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม ฟอร์มการเล่นค่อนข้างมั่นใจมาก ดูแล้วไม่น่าพลาดในการเก็บ สาม คะแนนดีไม่ดีครับ สื่อต่างประเทศเขาฟันธงว่า น่าจะชนะขาดด้วย เพราะว่าฟูลแลมน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งสัก สี่สักห้า เกม ประมาณนี้นะครับ นั่นคือประเด็นแรกที่เราต้องจับตาไปในคู่ของฟูลแลมแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ คู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับศึกแชมป์ชนแชมป์แชมป์พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับมือแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวกุนซือมาวัดกึ่นกันเจอร์เก้นคล็อปเองก็ให้ความเคารพในตัวของมาเซโลบิเอลซานะครับเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ของวงการลูกหนังโลกใบนี้เลย แต่สิ่งที่ต้องจับตานะครับคือการปรับระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปฮะ เนื่องจากว่าในแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ย มันยังไม่ค่อยพร้อม จอร์แดนเฮนเดอร์สันเองนะครับยังไม่ฟิตเต็มร้อย ในขณะที่จีนี่วานดุมครับกองกลางชาวดัชเองก็ยังคงต้องแบ่งสมาธิในเรื่องของอนาคตตัวเองว่าจะอยู่หรือจะย้ายไปอยู่ทางบาร์เซโลนา ดังนั้นทางสื่ออังกฤษเนี่ยมีการคาดหมายว่าเจนคล็อปจะมีการปรับระบบจาก สี่ สาม สาม มายืนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่คู่กลางนะครับจะใช้นาบิเกต้าจับคู่กับทางด้านของฟาบินโย ให้ฟาบินโยเนี่ยยืนต่ำอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ในขณะที่นาบิเกต้าจะขยับดันขึ้นสูงแล้วก็ไปช่วยงานพวกมาเน่ฟีมิโนและซาร่าในขณะที่กองหน้าตัวเป้า ว่ากันว่านะครับเจนคล็อปจะเปิดโอกาสให้กับทาคุมิมินามิโนะครับนี่อาจจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์สำคัญเลยเพราะว่าในช่วง pre-season ที่ผ่านมาทาคุมิมินามิโนะเนี่ยยิงประตูได้แอสซิสต์ก็ได้แล้วก็ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วเข้าตาในเคสของเจนคล็อปด้วยนะครับดังนั้นมันมีโอกาสสูงที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีมินามิโนะเป็นกองหน้าตัวเป้าขยับเอาบ๊อบบี้ฟิมิโนมายืนเป็น playmaker เบอร์สิบคอยแจกจ่ายสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูให้กับทั้งมาเน่ซาร่าแล้วก็มินามิโนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแผนผังในแบบนี้หรือเปล่า ในขณะที่ด้านขวานะครับแบ็คขวานี่ก็จะเป็นทางด้านเนโกวิลเลียมส์ครับได้ลงเล่นแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเหมือนเดิมครับ ในขณะที่ฟูลแลมครับของบีเอลซ่าแน่นอนก็จะมาเน้นเกมรับนะฮะ สี่ ห้า หนึ่ง โดยทิ้งเอาโรดิโกโมเรโนนะครับกองหน้าตัวใหม่ที่ไปดึงตัวมาจากบาเลนเซียยืนปักหลักเป็นหน้าเป้านะครับยืนค้ำแล้วก็เล่นกับคู่เซนเตอร์ของทางลิเวอร์พูลครับในขณะที่จะใช้เกมรับแล้วก็เกมโต้กลับซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจนคล็อปเองก็มีการตักเตือนลูกทีมของตัวเองว่าอย่าประมาทเป็นอันขาดแม้ว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นทีมใหม่ก็ตามทีจะเป็นทีมน้องใหม่ก็ตามทีแต่ด้วยแผนการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ที่เผชิญหน้าได้ตลอดของทางลีดส์ยูไนเต็ดครับแล้วก็บีเอลซ่านั้นก็เป็นเจ้าพ่อแท็กติกอยู่แล้วดังนั้นต้องระวังให้ดีเรื่องของการ pressing แต่แดนบนเรื่องของเกมโต้กลับเรื่องของการขึ้นเกมทางด้านข้างตรงนี้นักเตะลิเวอร์พูลจะต้องระมัดระวังให้ดีอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับและทีนี้สื่อของทางอังกฤษเนี่ยก็มองว่าเกมนัดนี้นะครับอาจจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลอาจจะเจอกับงานที่ไม่ง่ายนักครับเพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเหมือนเจอกับพวกคริสตัลพาเลสเจอกับพวก เซาท์แฮมป์ตันที่เจอกันทั้งเย่าเยือนและเจอกันมาหลายปี มาเลยจับทางกันได้รู้ว่าทีมเนี้ยมี character มีคุณลักษณะนิสัยใจคอเป็นอย่างไรในการที่จะนำเสนออยู่ในสนามถูกต้องไหมครับแต่ลีดส์ยูไนเต็ดนี่คือของใหม่และเป็นของที่ลิเวอร์พูลไม่เคยเจอมาหลายปี ในเวลาเดียวกันครับอีกหนึ่งเครื่องหมายคำถามของสื่ออังกฤษครับเขาก็บอกว่าการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะไม่ซื้อใครเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของความกระหายความมุ่งมั่นอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เลยต้องมาโฟกัสกันที่ในเรื่องพวกนี้นะครับที่ผมบอกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางสื่ออังกฤษสื่อต่างประเทศต่างมองว่า ท้ายที่สุด ลิเวอร์พูลน่าจะเอาตัวรอดได้แบบเข้าวินแบบเบียดเบียด ทำให้แฟนๆเนี่ยมีความตื่นเต้นนะครับแล้วก็ลุ้นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายได้ก็ชนะไปประมาณสักสองประตูต่อหนึ่งหรือหนึ่งประตูต่อศูนย์จะไม่ใช่สกอร์ที่ขาดลอยนั่นคือมุมมองของสื่อต่างประเทศที่มองถึงในคู่นี้ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับนั่นคือประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้ครับขยับต่อมานะครับประเด็นอีกคู่หนึ่ง อันนี้ข้ามไปที่วันอาทิตย์นะครับระหว่างสเปอร์กับเอเวอร์ตันเตะคู่ดึกของซูเปอร์ซันเดย์ครับสิ่งที่น่าจับตาคือการเสริมทัพของเอเวอร์ตันนะครับที่ นำมาซึ่งนักเตะคุณภาพสามรายรวดครับไม่ว่าจะเป็นอลันกองกลางเชิงรับจากนาโปลีอับดุลัยดูกุเร่นะครับห้องเครื่องพันบูของทางวัตฟอร์ดแล้วก็ฮาเมส โรดริเกสครับจอมทัพทีมชาติโคลอมเบียที่ได้มาพร้อมๆกันเนี่ยสามราย จะเล่นกันยังไงเล่นกันระบบไหนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่ามีโอกาสสูงที่เอเวอร์ตันจะจัดแบบคู่กองหน้าแล้วอัดแน่นตรงกลางเนื่องจากว่าไม่มีปีกธรรมชาติที่พอจะไว้ใจได้แล้วตามข่าวล่าสุดเนี่ย คาร์โล อันเชล็อตตินะครับน่าจะมีการส่ง ทั้งอลันดูกูเร่แล้วก็ฮาเมส โรดริเกสลงเล่นพร้อมกันตั้งแต่วินาทีแรกเลยโดยมาในระบบการเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง ซึ่งอารันจะปักหลักตรงกลางด้านซ้ายก็จะเป็นดูกูเร่ด้านขวาก็จะเป็นอันเดรโกเมสข้างหน้าก็จะเป็นฮาเมส โรดริเกสคู่กองหน้าก็จะเป็นทางด้านริชาริซอนแล้วก็โดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นไมเคิลคีนกับเยอรี่มีน่านะครับหลังจากที่เมสันโฮเกตยังไม่พร้อมนะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจจากสเปอร์ก็คือการที่ยังไม่น่าจะมีทางโจวานนี่โลเซลโซที่ไม่น่าพร้อมแต่ในแดนกลางนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กตัวใหม่ของสเปอร์จะได้ออกสตาร์ทตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับแล้วก็จับคู่กับทางด้านแฮร์รี่วิงส์ส่วนแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับที่ย้ายมาจากวูฟเนี่ย จะได้ออกสตาร์ทเช่นกันนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนนอกนั้นเหมือนเดิมครับลูคัสมูราซนเฮงมิน เดลี่อาลีแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ สิ่งที่สื่ออังกฤษเนี่ยเขาโฟกัสกันก็คือในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจในกลุ่มนักเตะหน้าใหม่กับกลุ่มนักเตะหน้าเก่าของเอเวอร์ตันอย่าลืมนะครับอลันดูกูเร่ฮาเมส โรดริเกสเพิ่งจะย้ายมาได้ไม่เท่าไหร่ฝึกซ้อมร่วมกันได้ไม่ถึงสามวันแล้วก็ต้องมาลงเล่นร่วมกันและก็ไม่รู้ว่าความทีมเวิร์ก การสื่อสารการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย จะดีมากน้อยแค่ไหนแต่แตกต่างกันกับที่สเปอร์สเปอร์เนี่ยโอ้โหแฮร์รี่เคนซนเฮงมิน เดเล่อาลีแฮร์รี่วิงส์ไอ้พวกเนี้ยเล่นกันมาหลายปีมองตาก็รู้ใจ แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักอาจจะมีการส่งปีแอร์มิลฮอยเบิร์กแต่ว่าฮอยเบิร์กเองก็ ก็ไม่ต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าเล่นกับที่เซาแธมป์ตันมาแล้วในขณะที่แมตต์โดเฮอร์ตี้ก็เล่นกับทางวูฟคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในเวทีพรีเมียร์ลีกแต่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะมีอลันกับฮาเมส โรดริเกซที่ใหม่สำหรับเวทีพรีเมียร์ลีกยกเว้นดูกุเร่ที่ค้าแข่งกับวัตฟอร์ดมาหลายปีตรงนี้ครับ ทางสื่ออังกฤษก็เลยโฟกัสกันในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจก็เลยมองว่าสเปอร์น่าจะทำได้ดีกว่าเอเวอร์ตันในเกมนัดนี้และจะเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับนั่นคือสิ่งที่ สื่ออังกฤษเขามองกันครับ ทีนี้ปิดท้ายกันที่ประเด็นของเชลซีครับ เชลซีนะครับจะไปเยือนที่รังของไบรตันนะครับในวันจันทร์ แมตช์ Monday Night ครับแล้วก็เป็นคู่ดึกคู่สุดท้ายด้วยนะครับสามารถหาดูได้ผ่านทางหน้าจอทีวีครับทีนี้ประเด็นที่เราต้องจับตานะครับคือความพร้อมของเชลซีในยุคใหม่ที่ค่อนข้างไฉไลหลังจากที่ซื้อโอ้โหซื้อดะเลยซื้อแบบกระจุยกระจายเสริมโหดเหี้ยมมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นติโมแวร์เนอร์ฮาคิมซีเยกเบนชีเวลนะครับมีติโก้ซินบา ไคฮาเวสนะครับ กลุ่มนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะมีใครบ้างที่ได้ลงเล่นและใครบ้างที่จะไม่ได้ลงเล่นครับทีนี้มันมีข้อมูลล่าสุดเกิดขึ้นก็คือในเกมที่จะดวลกับไบรตันเนี่ย เชลซีจะไม่สามารถใช้งานนักเตะหน้าใหม่อยู่สองคนครับ คนแรกคือฮาคิมซีเยกครับเจ้าของค่าตัวสามสิบเจ็ดล้านปอนด์ได้รับบาดเจ็บเข่าบิดระหว่างเกมกระชับมิตรกับทางไบรตันนี่แหละ ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็โดนหิ้วปีกนะครับในนาทีที่ห้าสิบสี่ เช็คความพร้อมความฟิตและ ไม่น่าจะเล่นได้และอีกคนที่จะพลาดครับคือเบนชีเวลครับแบ็กซ้ายที่ได้มาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์ ซึ่งทางเบนชีเวลยังมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาอยู่ครับโดยที่บาดเจ็บบริเวณส้นเท้าจากเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมายังไม่พร้อมครับนั่นหมายความว่าเชลซีในยุคใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไม่มีฮาคิมซีเยกยังไม่มีเบนชีเวลในเกมนัดแรกครับแต่ตัวใหม่ๆที่เหลือไคฮาเวส ตีโมแวนเนอร์ เตียโกซินบาพร้อมครับรวมไปถึงหมายเลขสิบคนใหม่ของเชลซีคริสเตียนพูลิสิตก็พร้อมลงสนามเช่นกัน ตำแหน่งฮาคิมซีเยกอาจจะเป็นของเมสันเมาส์นะครับในขณะที่ตำแหน่งของเบนชีเวลอาจจะเป็นตำแหน่งของมาร์กอสอลอนโซนะครับนั่นคือประเด็นที่เราต้องจับตากลุ่มก้อนใหม่ของเชลซี จะเปิดหัวได้ร้อนแรงหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเชลซีดันไปหกขล้ม ตีลังกาไม่เป็นท่าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากระแสความกดดันโยนไปที่แฟรงค์แลมพาร์ดทันทีครับอย่างไรก็ตามทางสื่ออังกฤษมีความเชื่อมั่นว่าเชลซีอย่างน้อยๆแม้ว่าจะไม่มีซีเยกจะไม่มีเบนชีเวลแต่เรื่องของคุณภาพยังคงดูดีเพียงแต่อาจจะไม่ใช่เกมที่เชลซีเนี่ยจะสามารถรักษาคลีนชีทได้เพราะทางสื่ออังกฤษก็ยังมองว่ามีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับคู่เซนเตอร์ที่ไม่ยอมซื้อเกรดพรีเมียมแบบตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆนะครับประมาณนี้ อันนี้ต้องรอดูว่าเชลซีจะเอาตัวรอดจากรังของไบรตันได้หรือเปล่า เพราะไบรตันเองก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับทีมนี้เป็นบอลระบบบอลเน้นทีมเวิร์กแล้วก็บอลแบบวิ่งสู้ฟัดตลอดทั้งเกมด้วยนะครับอ่ะนั่นคือทั้งหมดครับประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกนัดแรกสัปดาห์นี้ทั้งเสาร์อาทิตย์และจันทร์เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมาเน้นกันหนักมากขึ้นในเรื่องของแท็กติกเรื่องของเกร็ดข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้ขอบคุณด้วยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับแล้วใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับ